สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน อย่างที่เห็นตัวอย่างในคลิปตอนแรกไปนะครับ หนุ่ยก็คือ วันนี้เนี่ยเราก็มา ให้อาหารหนูแกสบี้กัน แล้วก็เปลี่ยนทำความสะอาดกรงเขานะครับ นี่ก็ฝึกให้อาหารนะ ใครที่เล่นกับหนูแกสบี้ก็ทำแบบนี้ได้นะเนี่ย แล้วก็ เอาอาหารมาล่อนะครับ อันนี้ล้างแล้วนะ อันนี้เหลือจากปลาเผาแหละทุกคน น้องจะชอบมากเลย ผักชนิดนี้กินได้นะครับ ยังมีผักแพร้ว แล้วก็มีโหระพา เรามาเติมวิตามินให้หนูแกสบี้กันนะทุกคน วันละนิดวันละหน่อย ให้เขาเป็นอาหารแบบเสริม อย่างวันนี้หนูให้เยอะใช่ไหม พรุ่งนี้หนูก็จะให้แค่วิตามินที่แบบ วิตามินซีเม็ดอะ หรือไม่ก็ ถ้าใครที่สามารถไปซื้อแบบเป็น วิตามินซีสำหรับหนูแกสบี้อะครับ มันจะเป็นขวด เป็นน้ำอย่างเงี้ยนะ มาป้อนก็ได้นะทุกคน แต่จากอาหารพวกนี้ก็มีวิตามินซีสูงนะครับ เดี๋ยววันหลังเรามาทำคลิปเกี่ยวกับผักที่เราให้หนูแกสบี้ได้กันดีกว่าเนาะ แล้วก็ผักชนิดไหนที่ให้ไม่ได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะ หนุ่ยก็จะเอามา เล่นกับเด็กๆอย่างนี้ทุกวันนะทุกคน วันไหนที่ไม่เหนื่อยก็จะมาเล่นกับเขาแบบนี้นะ ดูดิ น่ารักปะ เราก็ทำการหลอกล่อเขานะ แบบเหมือนแบบว่า ให้เขามาสนใจเรา เพราะว่าหนูแกสบี้ก็ฝึกได้ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยววันหลังจะมาสอนฝึกหมุนตัวนะ อันนี้มาให้ดูใกล้ๆกันนะครับ เวลาน้องเขากินน่ะน่ารักมากเลยทุกคนดูหน้าดิ บ้องแบ๊วไหม นี่นะครับ ใครที่เลี้ยงหนูชนิดนี้เนี่ยก็จะหลงเสน่ห์เหมือนที่หนุ่ยหลงนะ ดูดิ น้องเขาน่ารัก เวลากินนี่โคตรน่ารักนะทุกคน จะตุ้ยนุ้ยมาก นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ